มาแล้วครับ จันแรม เขาจะมาทำอะไรครับท่านผู้ชม
ตัวเล็ก หนู ไอตัวเล็กเดี๋ยวไฟดูด
จะหาเจอไหมเนี่ย
เก่าเวทีลูก ลูกอย่าเกาะเวทีเดี๋ยวไฟดูด
มันมืดนะครับ ต้องค่อยๆคำเข้าไป เปิดประตูเข้า ว้าว
ไหนนะเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ค่อยๆคำขึ้นไป ตรงไหน เพื่อเพื่อ ผีแม่ไม้เอากูเข้าแล้ว โดนเข้า
น่าก็อยากแย่ ตรงนี้ไม่ใช่สงสัยอยู่ตรงนู้น
คำขึ้นไปครับหาธาราครับ เฮ้ยชั่ว เหยียบกับระเบิดเข้าแล้ว พูดอะไรไม่ออก
ใช่แล้วใช่แน่นอน
จะแล้ว มาทำอะไรนะ
เอา เฮ้เอานะครับ
อย่าจะแล้ว
ปกปล้ำครับเนี่ยอยากจะได้สอนรามเอาไอ้สองคนช่วยหน่อย เอาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพ เอาอีหนูเหนียวตัวรอดไว้ก่อนเออ เอาแล้วครับได้กันเองแล้ว เอาเฮ้
โอ้โห อ้าวเฮ้โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ความมืดครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับถอดนะครับเออเฮ้ย
โอ้โห เอาแล้ว